ครับผม วันนี้เราจะมา แนะนำสินค้านะครับ คันนี้ลูกค้าจองมาแล้วนะครับ ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ อ่าครับ ใหม่กว่านี้ก็ใหม่กว่านี้ก็คิดว่าเป็นมือหนึ่งนะพี่ รุ่นนี้มันจะเป็นอ่าสกายโรดนะครับ เอ ซี อี เป็น อาร์ วัน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง จี นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่เป็นอุ้มน่าจะประมาณสัก สี่ห้าร้อยโลนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ค่อนข้างใหม่ครับสภาพ มากับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ มากับเครื่องยนต์คูโบต้าสามสูบนะครับนะครับ เครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นะ เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ตัวนี้แล้วก็ แท็กยางนี่สภาพดีนะครับ คันนี้ซื้อไปคุ้มนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวสองแถวนะครับ นะฮะเป็นรถอุ้มตัวนี้เป็นกระจังนะครับ แล้วก็มีท่อส่งให้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูข้างในนะครับ ใหม่ไม่ใหม่นะครับ นี่ครับ ใหม่แล้วครับ ลูก พงสายพานนี่นะครับ ลูกเกี่ยวนะครับ ใหม่ไม่ใหม่ให้ดูตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ดูสีนะครับ เดิมหมดนะครับนะฮะแค่เป็นสนิมคือรถเขาไม่ได้ใช้งานนะครับ ซื้อรถญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวครับคูโบต้าอะไหล่เพียบนะครับ ครับประกอบก็ง่ายครับ อะไหล่เดินเข้าศูนย์คูโบต้าครับสายพานก็มีทั่วไปนะครับ นี่นะครับท้ายนะครับ ครับคูโบต้านะครับ นะฮะ นี่นะครับ ชุดท่อนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ ครับเปิดได้หมดนะครับ ทั้งเช็ด อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เราจะรีวิว อ่า โอเคนะครับผม งั้นเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับผม